มันมีเน็ตไหมเนี่ย แช่ไว้นานๆหน่อย เพราะยังไม่มีใครเข้ามาหรอก ทุกคนคงงงๆอยู่ดีมันไลฟ์อะไร
เอาให้พอดีคิ้วนะพี่ อืม
ขนมปัดปาดนะพี่หนอ
พี่ว่าต้องต่อต้องต่อใช่แต่ต้องต่อ
อันนี้เริ่มแล้วเหรอครับ
คนมีอยู่ยี่สิบสี่คน สวัสดีค่ะ มีไลฟ์ วากามีไลฟ์แบบฉุกละหุกฉุกเฉิน
อืม โอเคไหมพี่ฟุก
ครับผม
อันนี้มีไม่มีขีดกับมีขีดแต่พี่ชอบมีขีด
เออมีขีดก็ดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีขีดแล้วรอแลดูมันแบ่ง
มาไลฟ์น้อง
position แบบบนล่างอะไรอย่างเงี้ย
น้องฟุกเทวดากฤษมาแต่งตัวนะคะ เข้าในซีนถัดไปค่ะ ระหว่างรอพี่พี่ยูโด ถ่าย หลายๆซีนตั้งแต่เช้านะคะ เมื่อเช้าก็ทางวากะก็เข้าไปดูไลฟ์ของน้องนะคะ เป็นช่วงๆ
ช่วง
เป็นช่วงๆ ระหว่างที่น้องไลฟ์อยู่ในรถ อืม แต่ในไลฟ์น้องก็บอกไปตั้งหลายอย่างเนาะ บอกว่า ถ่ายถึง หลายซีนเลย มีพักบ้าง
ตอนนี้ไม่มีพัก
<laughs> มีพัก เป็นช่วงๆอีกแล้ว แต่ก็ตอนกลางๆก็จะยิงยาวเลยนะคะ สำหรับเทวดากฤษ location ใดๆ น้องฟลุ้คพร้อมไหมคะสำหรับวันนี้
พอมากครับ
<laughs> หลังจากที่ได้ถ่ายไปสอง
สองคิว
คิว ถ้าไม่รวม pilot เนาะสองคิวกับ Make a Wish
พอมากเราเขาเรียกว่า ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ เริ่มจับ direction ได้แล้วอะไรเงี้ย
จับอะไรนะ sense comedy
เป็น comedy ได้
ได้แล้ว วันแรกจะไปถ่ายที่สวนเนาะก็
วันแรกไปถ่ายที่สวนแต่ก็เจออุปสรรคก็คือฝนตก
แต่ก็เก็บซีน
ไปได้เยอะอยู่
แรกๆได้เยอะอยู่นะเออก็
ได้เยอะอยู่ครับก็เหลืออีกนิดหน่อย
มาเหมือนหน่อยที่อาจจะต้องไปเก็บต่อไป นะคะ แล้วก็เมื่อวาน <laughs> ก็ได้อยู่ในอาคารเนาะ
ถ้าเก็บเกือบหมดอยู่นะเมื่อวาน
เกือบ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 แหละ ก็โอเค ไม่เหนื่อย เหนื่อยไหมเมื่อวาน
ไม่ไม่เหนื่อยครับเมื่อวาน
<laughs>
วันนี้น่าจะเหนื่อย <laughs> อยากส่ง
วันนี้น่าจะเหนื่อย
วันนี้น่าจะเหนื่อย เหนื่อยจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เหนื่อยหรอกได้ข่าวว่าผู้จัดจะทำสามซีซั่น
<laughs>
ก็หันมามอง
ไอ้ใช่
ผู้จัดบอกอยากทำทั้งสามซีซั่น
โอ้เหรอคะ ไอ้ใจค่ะ ไม่ได้ วันนี้เอ่อพี่กิตจะสัญญาว่าจะไม่ หัวเราะอยู่ <laughs> หลุดเข้าไปในเสียงหัวเราะหลุดเข้าไปในมอนิเตอร์นะคะ เมื่อวานขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเล่นเฉยๆขำ
อ่าตอนแรกตอนแรกตอนแรกเอ่อพี่โปรดิวเซอร์บอกแบบว่าเออเดี๋ยวฟลุ้คจะโกรธไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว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 โปรดิวเซอร์รับเองไม่กล้าบอกว่าผู้จัดขำ <laughs> เสียงผู้จัดหลุดเข้าไปในมอนิเตอร์ ทำให้แบบต้อง take เลยอะไรอย่างเงี้ยน้องฟลุ้คเลยต้องเล่นใหม่หนึ่งรอบ ก็ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสัญญาว่าจะปิด <laughs> เอาหมอน ปิด จะไม่ขำ ทุกคนแบบไม่อยากผู้จัดอย่าอย่าไปอยู่หน้า มอนิเตอร์เลย ให้ไปเก็บคอนเทนต์ไกลๆดีกว่านะคะ
ๆอย่าให้มานั่งดูหน้ามอฮะเดี๋ยว
<laughs> ดูนะหมอเดี๋ยวผู้จัดหลุดขำ อ่าอืม เดี๋ยวจะ save live ไว้ให้นะคะถ้าเกิดสมมติว่า ปิดไลฟ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆเนาะดูน้องแต่ง หน้าทำผมเอ่อบอกก่อนว่าวันนี้ค่ะอาจจะลง story ให้ ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะเดี๋ยวก็จะเป็นแบบซีนจุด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 แล้วก็จุดจุดจุดนะคะ spoil ไม่ได้จริงๆสำหรับ location นี้
อยาก spoil ผู้จัด <laughs> มากเลย
อ่ะอ่ะน้องฟุกจ้า ถามอะไรจ้าไม่มีอะเนาะไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีไม่มีอะไร
spoil อะไรไม่มีน้องฟุกไม่มีหลุด spoil เนอะเป็นเด็กดีมากๆค่ะสำหรับน้องฟุกนะคะ
ไม่มีครับ
ไม่ไม่เหมือนคุณกงยูนะคะ
กงยูโด
กงยูโดนะคะ
ชมยูโด
เออพร้อมหลุด spoil ได้ทุกเวลาและนาที เลยสำหรับเขานะคะ ก็ เมาส์เมาส์พระเอกได้ไม่มากค่ะต้องอวยยศไว้ก่อนเดี๋ยวนางงอน นางงอน นางบอกชีวิตไม่ดูไม่เข้าพวกกับเด็กๆเลย <laughs> อยากเป็นแก๊งนมผง
อย่าไปยังลงผงกับเขาไง
เอออยากเล่นนมผงกับเขาอยากเล่นกับเขาอยากเล่นกับเพื่อนๆแต่ทุกคนบอก <laughs> ไม่เข้าพวก อยู่เงียบๆไปค่ะพี่พี่ยูอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเล่นกับน้องๆเนาะเออแต่เขาไม่มีเวลาได้เล่นหรอกค่ะ
เออเยอะมาก
ซีนเขาเยอะมาก
เยอะ
มาสุดคนแรกแล้วก็สุดสุดท้ายทุก
มาคนแรกกับคนสุดท้าย
ทุก กับคนสุดท้ายทุกวันนะคะ เป็นพระเอกที่รับบทหนักจริงๆนะคะเออ สุดๆแต่สำหรับน้องฟุกนะคะแบบขอพี่กิขอชมเลยว่า sense comedy นี่ ได้แล้ว
ฮ่า
ได้แล้ว มีแบบว่าพี่พี่ยูบอกว่า ใครตะขาบหรือเปล่า <laughs> ใครตะขาบ
พี่พี่บอกพี่กิ๊กใครตะขาบให้แล้ว
เออพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟพูดอะไรพวกก็พูดกำกับใครตะขาบให้แล้วน้องฟุกสามารถเล่นได้ ได้ก็คาดหวัง <laughs> คาดหวัง คาดหวังไม่คาดหวังเดี๋ยวรอดูติดตามกันต่อไปว่าจะสนุกสนุก สนุกแหละเรื่องเนี้ย ต้อง
บอกไปเลยผู้จัดทุ่มทุนสร้าง
<laughs> เดี๋ยวสิ ไม่ถึงขั้นนั้นแต่แบบว่าก็อยากให้ดูเนาะให้ติดตามรอดูตั้งใจกันมากเลย
ตั้งใจ ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ตั้งใจเกินร้อย
ใช่ความตั้งใจก็ร้อยนะคะเออทุกทุกคนเล่นกันสุดตัวค่ะ
สุดมากครับ
สุดมากสุดจริงๆเออบางทีก็แอบแบบสงสารนักแสดงนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็ตั้งใจมาก
จริงๆนะ
ผู้จัดสนุกทุกคนเนี้ยสนุก
ใช่ถ้าผู้จัดสนุกมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องสนุก <laughs> สนุกถ้าผู้จัดขำได้เนี่ยก็จริงๆผู้จัดขำง่ายอยู่แล้วเนาะก็ <laughs> เดี๋ยวนะ ขำง่ายอยู่แล้วทุกคนแบบอะไรเดี๋ยวก็ขำเดี๋ยวก็ขำทุกคนเส้นตื้นกันไปหมดนะคะสำหรับเรื่องนี้
เห็นไหมผู้จัดไม่ไปอยู่หน้ามอนะผู้จัดมาถ่ายคอนเทนต์อยู่
ใช่ผู้จัดมาถ่ายคอนเทนต์เพราะผู้จัดไม่สามารถอยู่หน้ามอนิเตอร์ได้นะคะเพราะว่าเขาจะแบบเดี๋ยวต้องหลุดขำออกมาโดนไล่
เดี๋ยวขำเข้าไปใน
ใช่เข้าไปในเสียงเดือดร้อนเขาอีกนะคะก็เลยแบบว่าเออมาเก็บคอนเทนต์นิดนึงมาไลฟ์ให้เจอกับน้องฟุกนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะอ่าเดี๋ยวถ้าจะลงอะไรได้ใน story ของพี่กี่เองหรือ story ของวากะก็ ก็ อาจจะแปลกๆใจว่าทำไมเห็นแค่หน้ากับคอน้องฟลุ้คนะ <laughs> เขาลงได้แค่นั้นจริงๆ อาจจะเห็นเต็มตัวได้ก็ของพี่ยูโดนะคะ แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆนะคะ ที่ไม่ไม่ spoil สำหรับคิวนี้เนาะแต่พยายามที่จะหา content พี่กีหา content เก่งอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้
นี่คือคอนเทนต์แบบ
เดี๋ยวก็มีอะไรอะไรในวันนี้ถึงสี่ทุ่มนะคะ ฝากกำลังใจด้วยก็ส่องส่องในแท็กภารกิจ Make a Wish คิว
สาม
สามถูกต้องแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กิตจะ save live ไว้นะคะ แล้วก็ก็ถ้าใครดูไม่ทันมือมือดำ <laughs> ดูย้อนหลังได้นะคะฝากฝากติดตามกันด้วย แค่นี้เนาะไม่มีอะไรหรอก ดูคนน่ารัก อืม กิ๊กจ้ะโอเคค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะครับ
ติดตามตอนต่อไปค่ะ
ฝากติดตามตอนต่อไป
<laughs> ปึบ